สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เชิญเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story มื้อนี้เรามาตกปลากันจ้ะ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มหนึ่งแล้ว แต่ว่าอยู่นอร์เวย์ก็บ่ทันได้มืด ช่วงนี้ก็สิตกปลาแซลมอนแล้ว เริ่มตกปลาแซลมอนกันแล้ว เบิ่งวิวทะเล มาลุ้นช่วยกันจ้ะ สิได้บ่มื้อนี้ เพิ่งสิลงมา ได้ปลาจักโตบ่มื้อนี้ ตกปลาอยู่เมืองนอกสบายสบาย เอาเบ็ด เอาเบ็ดเสียบไว้ เสียบไว้แบบนี้ แบบนี้ เราบ่ต้องถือมัน บ่ต้องถือคันเบ็ดแหมจ้ะ เดี๋ยวเอาเอาเสียบไว้ข้างเรือจั่งซี้เลย แล้วก็ขับเรือไปเรื่อยเรื่อยวิวข้างทะเล มาลุ้นช่วยกัน มื้อนี้ก็อากาศบ่ดีจ้ะ ฝนตก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็หยุดตกแล้ว ฝนตกหมดมื้อมื้อนี้ เลยได้ลงเรือค่ำ มีรถไฟมา อันนี้อากาศก็สิเย็นเย็นจักหน่อย เพราะว่าบ่มีแดดหมดมื้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ยายโดนัทนำแหน่เด้อจ้า ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิป เป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้ลงคลิปเลย คาทำงาน มาลุ้นลุ้นช่วยกัน ลุ้นช่วยกันสิได้ปลาจักโตบ่มื้อนี้ มันก็สิมีเบ็ดสองคันเนาะจ้ะ อีกคันหนึ่งก็อยู่นี่ เดี๋ยวมาทางนี้อีก ทางนี้ก็สิมีอีกคันหนึ่ง นี่จ้ะ ตอนนี้เวลาทุ่มกว่าๆแล้ว แต่ว่าอยู่เมืองนอกช่วงนี้มันก็สิเข้า ซัมเมอร์แล้วเนาะ มันก็บ่มืดง่าย จนฮอดพู้นล่ะเที่ยงคืนพู้นล่ะ แสงอาจสิบ่ค่อยพอปานใด YouTube น้องใหม่ <laughs> เว้าบ่เก่งปานใดเด้อจ้ะ เพิ่งหัดเฮ็ด ก็สิบ่เก่ง คือคนที่เขาเจ้าเฮ็ดมาโดนแล้วเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์นำแหน่เด้อจ้าเพื่อนเพื่อน เป็นกำลังใจให้ยายโดนัทได้เฮ็ดคลิปดู๋ดู๋ ต่อไปก็สิพยายามเฮ็ดคลิปลง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะ เวลามีเวลาว่างก็สิ ลงคลิปให้พากันได้เบิ่ง ดู๋ดู๋ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะจ๊ะ โอเคจ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอาไว้ลุ้นต่อ ลุ้นซอยกันต่อคลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ